สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Command and Conquer 3 Kane's Wrath กันอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ห่างหายไปนานนะ เพราะว่า ติดงานด้วยนะไม่ค่อยว่างนะครับ แล้วช่วงนี้ก็เพิ่งจะว่างนะฮะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือที่ผมเคยแจ้งไว้ในชุมชนหรือว่าในโพสต์ YouTube นะก็คือ คอมผมเนี่ยมันขึ้นจอฟ้าบ่อยมากนะมันก็เลยแบบทำยากนะแบบคอนเทนต์ที่แบบจะต้องอัดจากคอมนะคือแบบอัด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 ไปก็ขึ้นจอฟ้าอะไรประมาณนี้นะ อัดไม่จบสักทีนะแต่ว่าก็หวังว่ามันจะไม่เป็นอะไรอีกนะฮะยังไงก็ตามนะในวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณเอลเนียนนะ เอ โอเนียนเอโอเนียนเรียกอย่างนี้แล้วกันนะฮะเป็น scrin สีแดงนะฮะ อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผมส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะ คุณอะไรเนี่ยสกิลโอสโอ้โหชื่อแบบ เขียนยากจังนะเล่นเป็น Black Hand สีม่วงนะอยู่ฝั่งขวาบนนะครับผม อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Small Town USA นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็น map ที่อยู่ใน Blue Zone นะฮะตามเนื้อเรื่องนะครับ Blue Zone ก็คือ อะไรนะ ก็ตามชื่อนะ พื้นที่สีฟ้านะพื้นที่สีน้ำเงินนะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะในโลกนะฮะตามเนื้อเรื่องนะ แทบไม่มีการปนเปื้อนจาก Tiberium เลยซึ่งอันนี้ก็ มันไม่ได้ตามเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่นะนี่ก็แค่ตามระบบเกมนะที่ทำให้แร่สามารถ งอกขึ้นมาอยู่กลางเมืองได้นะ มันก็ไม่ได้กลางเมืองนี่หว่า ประมาณนั้นแหละนะฮะ ยังไงก็ตามนะมาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ Black Hand นะครับจะมี unit Confessor Cabal นะซึ่งเอามาแทน unit หน่วยทหารราบปกตินะซึ่ง เดินมาตรงนี้แล้วยังไงต่อครับโอ้โห ผมชอบตรงที่เขาทำเสียงเดินด้วยมันดูแบบสมจริงดีนะ คุณฟังดีๆนะมันจะเป็นเสียงฝีเท้านะ ส่วนตรงนี้นะครับฝั่งสีแดงคุณสร้างศูนย์ประสาทส่วนกลางทำไมสร้างเร็วจัง เล่นอะไรมิทราบนะฮะอ๋อเล่นรถถังบดขยี้นะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมคุณรีบออกมาจังอะ Devourer Tank มันออกมาเร็วเกินไปหรือเปล่าครับผมว่านะ โอ้โห แล้วนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อมานั่งนะ มานั่ง3ตัวโอ้โหแล้ว เรื่องแสงนี่ฟุ้งกระจุยกระจายมากนะตรงนี้ Confessor Cabal เข้ามา scout นะ แล้วก็วิ่งผ่านกองแร่นะเลือดก็ลดไปนะครับแล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงมีแต่รถถังบดขยี้กับ Corruptor นะฮะ จังหวะนี้ไม่มีอะไรที่จะมาสู้ตัวConfessor Cabal ได้เลยนะไม่มีรถถังไว้เหยียบนะฮะ ไม่มี unit ทหารราบไม่มี Gunwalker จริงๆต้องเล่น Gunwalker นะเนี่ย ตรงนี้ไงเนี่ยเอ้ยจริงๆ Corruptor เนี่ยก็ใช้ได้นะ Corruptor เป็นหน่วยต่อต้านทหารราบอยู่แล้วนะ ได้เปรียบกับทหารราบและสิ่งก่อสร้างนะอย่างที่เห็นนะ แต่ดูเหมือนว่าฝั่งสีแดงเขาจะไม่สนใจนะครับผม แล้วตรงนี้นะครับเอ้าฝั่งสีม่วงโอ้โห Research Black Disciple แล้วนะ เพิ่มทหาร Black Hand ให้กับทหารราบและหน่วย Confessor นะโอ้โห Black Hand ก็คือ unit พ่นไฟนะครับพ่นไฟอาวุธไฟเนี่ยเอาไว้โจมตีสิ่งก่อสร้างได้ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันต้องเข้าไปใกล้กว่านี้นะ damage ไม่ถึงโอเคถึงแล้วครับ ลักษณะนี้พ่นได้ไกลอุ้ยเดี๋ยวนะก็พ่นไกลอยู่นะเนี่ย โอเคอะแล้วยังไงครับจังหวะนี้ Devourer Tank รถถังบดขยี้เดินทางมาถึงแล้วนะมี Corruptor คอย support ด้วยนะ Corruptor นี่เป็น unit ที่เอาไว้ heal นะแล้วจังหวะนี้ยังไงครับบึ้มไปนะ โอ้โหฝั่งสีแดงต้องถอยก่อนนะครับ สู้ไม่ไหวนะ จังหวะนี้แล้ว Corruptor เดินถอยหลังนะครับ มันเป็น unit ที่แบบตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมันก็จะดูฮามากเลยนะCorruptor ใช้ heal กันเองก็ได้นะแต่ว่าตัวมันเองจะ heal ตัวมันเองไม่ได้นะ <coughs> ต้องให้ Corruptor อีกตัวหนึ่งมาพ่นน้ำใส่นะ เป็นสาร tiberium เหลวนะ ตรงนี้โอ้โหฝั่งสีม่วงคุณเอาอย่างนี้เลยนะ หน่วยทหารติดจรวดนะกับ Confessor Cabal นะ เน้นทหารราบนะ โอเค Rocket Squad กับ Confessor นะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ Composition แบบปิดเกมเร็วของฝั่ง Nod นะฮะ โดยเฉพาะฝั่ง โดยเฉพาะฝั่ง Black Hand นะฮะ ก็จะมี unit Confessor นะ ซึ่ง Confessor นี่สามารถ buff ให้กับ unit ทหารราบใกล้เคียงได้นะ นี่ไงเพิ่มประสิทธิผลการรบให้ unit ข้างเคียงนะ ก็มี skill ระเบิดหลอนประสาทด้วยนะ แต่ว่ามันใช้ได้กับทหารราบเท่านั้นนะ มันใช้กับพวกยานเกราะไม่ได้นะ ตรงนี้ยังไงเนี่ย ฝั่งสีแดงมาดูดแร่นะ เพิ่ม damage นะครับผม จังหวะนี้ยังไงเอ่ย ใครมา Gunwalker นะครับ 1 2 3 4 ตัวนะ โอ้โห ยังไงครับต้องเดินถอยนะฮะจังหวะนี้ ถอยหลังกลับฝั่งสีม่วงกำลังจะบุกแต่ไม่บุกนะครับ ดึงทหารกลับมา เอ้าตกลงยังไงครับเนี่ย คุณจะบุกหรือไม่ โอเค น่าจะบุกอยู่นะ <coughs> โอเคตรงนี้ยังไงครับ ฝั่งสีแดงส่ง Corruptor มากะจะเอาไว้เคลียร์ฝูงทหาร แต่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะ พังไปแล้วนะฮะDevourer ก็พังด้วยนะชื่อภาษาอังกฤษของรถถังบดขยี้คือ Devourer Tank นะ แต่ว่านี่มันเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะ ภาษาไทยนี่ unit บางตัวเขาก็แปลนะ บางตัวเขาก็ไม่แปลนะ นี่ศูนย์ส่งกำลังบำรุง gdi gdi Logistics Center แต่ว่าทำไมสถาปัตยกรรมมันออกไปทาง Nod มากกว่านะนี่มีเขามีแง่งอย่างนี้ด้วย แต่ยังไงก็ตามนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีม่วงกำลังญาตราทัพมาแล้วนะครับ อย่างเยอะเลยนะทำเอา frame rate ตกเลยนะ <laughs> ตรงนี้ฝั่งสีแดงสร้าง Gunwalker ขึ้นมานะ Gunwalker นี่เป็น unit เอาไว้เคลียร์ฝูงทหารนะ แล้วก็ไว้สอย ยานบินนะครับ ซึ่งก็ โอ้โห พอฟัดพอเหวี่ยงอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งตรงนี้ฝั่งสีแดง summon หรือปล่อยตัว Bruiser ออกมาก็ไม่รู้นะฮะรู้แต่ว่าถูกเคลียร์ไปอย่างรวดเร็วนะ จังหวะนี้ยังไงครับ เข้าตึกนะฮะ ฝั่งสีม่วงนะครับ โอ้โห เป็นภาพที่สุดยอดมากเลยนะ Gunwalker เข้าปะทะอย่างนี้เลยนะไล่เหยียบเลยนะครับผม สู้ไม่ไหวก็เดินเหยียบเอานะสู้ไม่ไหวก็เดินเหยียบเอานะครับอย่างที่บอก นะฮะแต่ว่าก็ต้องถอยก่อนนะฮะถ้าจังหวะนี้มี Bruiser มาเพิ่มเติมโอเคประตูมิติมาแล้วนะฮะ portal ผมว่ายังไงยังไงก็จำเป็นที่จะต้องสร้างจังหวะนี้นะฮะ นี่ส่ง Bruiser เข้าไปเคลียร์ตึกโอ้โหแตกออกมาเป็นฝูงเลยนะฝั่งสีม่วง ไม่แน่นะสีม่วง อาจจะเป็นฝ่ายแพ้ก็ได้นะ อาจจะได้กดยอมแพ้ก็ได้นะเกมอาจจะพลิกนะดูทรงแล้ว แล้วตึกหลังนี้อาคารหลังนี้ว่ายังไงครับโดมหลังนี้โอ้มีพื้นอยู่ด้วยนะเนี่ย จังหวะนี้ Gunwalker บึ้มนะฮะแตกหนึ่งนะครับ จังหวะนี้ เคลียร์ฝูงทหารราบได้ดีมากเลยนะประเด็นคือฝั่งสีแดงมีจำนวน unit ที่เยอะเกินไปแล้วนะฮะตอนนี้ฝั่งสีม่วงนี่สู้ไม่ไหวนะต้องถอยกลับนะไม่ก็เข้าตึกนะ แต่ถ้าเข้าตึกฝั่งสีแดงเขาก็จะส่ง Bruiser มานะตอนนี้มีอยู่2ฝูงนะฝูงที่3ก็กำลังมานะโอเคส่งออกไปก่อนฝูงนึงนะแต่ว่า มันจะได้ประชิดไหมครับ น่าจะไม่ได้นะ ครับจังหวะนี้หลอมรวมนะครับผมแยกตัวไม่ใช่แยกตัว แยกตัวอ๋อใช่ เป็น skill มันชื่อแยกตัวแต่ว่า skill ของ Bruiser มันชื่ออะไร รวมตัวกับยานพาหนะนั่นแหละนะฮะทำให้ยานพาหนะนี่ สามารถ ทำ damage melee ได้นะฮะ จังหวะนี้ไว้ครับส่ง Bruiser เข้าไปเคลียร์ เคลียร์ได้ไหมเอ่ยโอ้โหจังหวะนี้ฝั่งสีม่วงต้องดึงทหารออกมานะ และในขณะเดียวกันยังไงฮะฝั่งสีม่วงโอ้ปั๊มทหารออกมาเรื่อยๆนะฮะ มีโรงทหารอยู่2โรงนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ชื่อว่า barrack นะฮะใช้ชื่อว่า Hand of Nod นะฮะซึ่งแปลเป็นไทยก็คือหัตถ์แห่ง Nod นั่นแหละครับสวยงามมากนะชื่อมันนะ ผมชอบสถาปัตยกรรมมันดูดุดันมันดู น่าเกรงขามแต่ที่แน่ๆนะฝั่งสีม่วงนี่จะสู้ไหวไหมครับแต่ตอนนี้ฝั่งสีแดงโอ้โห Gunwalker อย่างเยอะเลยนะ หน่วยจู่โจม Gunwalker นะ เป็นยานเกราะต่อต้านทหารราบนะครับซึ่งตอนนี้ ยังไงนะครับฝั่งสีแดง โอ้โห ทหารราบอย่างเยอะผมว่าจังหวะนี้เนี่ยควรที่จะเน้นไปที่ตัว หน่วยจรวดนะหน่วยทหารติดจรวดนะมี Confessor นิดหน่อยก็ได้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องสร้างออกมาเยอะขนาดนี้ก็ได้นะเพราะตอนนี้ฝั่งสีแดงเนี่ยเขาเน้นไปที่ Gunwalker ซึ่งมันเป็นยานเกราะนะมันเหมาะกับการใช้ พวกอาวุธระเบิดหรือว่าจรวดอย่างนี้มากกว่านะ Confessor เนี่ยเอาไว้ buff ก็พอนะ ไม่จำเป็นต้องสร้างมาเยอะก็ได้นะว่าแต่ฝั่งสีม่วงเขามีรถเก็บแร่อยู่กี่คัน2คันเองเหรอ แค่2คันเหรอครับ มันน้อยไปไหม น้อยไปนะ2คันเนี่ย โอเคตรงนี้1เสา1เสาฝั่งสีม่วงอันนี้ของสีแดงโอเค ตรงนี้ไหมครับฝั่งสีแดง ย้ายแท่นก่อสร้างของหุ่นโดรนมาอยู่ตรงนี้นะ โดรนแพลตฟอร์มนะ มันก็คือฐานใหญ่ หรือว่าลานก่อสร้างของฝั่ง scrin นั่นเองนะ ตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีแดงเคลื่อนทัพมาตรงนี้นะ แล้วฝั่งสีม่วงล่ะ สีม่วง โอ้โห ทหารอยู่เป็นกระจุกเลยนะ ตรงนี้มีเข้าประจำการในตึกไป 3 squad เลยนะ 3 หน่วยเลยนะ โอ้โห อย่างเยอะเลยนะตอนนี้ก็ปะทะกันแล้วนะครับ ฝั่งสีแดงจะสู้ไหม ไม่สู้นะ ถอยกลับนะครับผม เรียบร้อยครับ แตก 2 นะ ในจังหวะนี้ โอ้ มี สนามพลังมาแล้วนะ สนามพลังเบานะ น่าจะแปลว่า Light Force Field มั้ง ดูดซับความเสียหายบางส่วนและการระเบิด EMP 1 ครั้ง หมายความว่าถ้ามีคนใช้ EMP ระเบิดตุ้มนี่ สนามพลังหายนะฮะ แต่ว่าตัว unit จะไม่โดนเอฟเฟกต์นะฮะ แต่ถ้าโดน EMP อีกลูกก็โดนเอฟเฟกต์ stun ไปนะ ตรงนี้ โอ้ เดี๋ยวนะ Warp Sphere ทำไมโดน damage ไปนิดหน่อย ตอนไหน อ๋อ น่าจะเป็นตอนที่ฝั่งสีม่วงบุกมาก่อนหน้านี้นะฮะ ตรงนี้ครับ Gunwalker เข้ามานะฮะ แตกสิครับลักษณะนี้ โอ้โห หน่วยทหารติดจรวด Black Disciple อ๋อ ไม่มีอัปเกรด จรวดแกนจรวด Tiberium นะ ไม่มีนะ Black ของฝั่ง Black Hand นะ ประมาณนี้ นะครับ แล้วตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย ฝั่งสีม่วง เคลื่อนทัพนะฮะ มาเจอ Gunwalker โอ้โห แล้วประเด็นคือ Gunwalker ตอนเนี้ย unit Gunwalker นี่เป็น unit ที่ แข็งแกร่งมากนะ แล้วเอ้าเขาใช้Phase Shield ด้วยนะเนี่ย ใช่ไหม มันชื่อนี้ปะ สนามมิติ Phase Shield นั่นแหละ <laughs> นะฮะ ทำให้ unit ไม่โดน damage นะครับผม เป็นอมตะในระยะเวลาสั้นๆ และตัวมันก็ทำ damage ไม่ได้ด้วยนะ จังหวะนี้ก็คือไล่เหยียบเลยนะครับ อย่างสบายจิตสบายใจเลยนะ ภาพก็จะเป็นภาพเหมือนกับจอทีวีที่ รับสัญญาณไม่ดีนะ นั่นแหละครับ จังหวะนี้นี่คือเหมาะมากนะที่จะเอาไปไล่เหยียบนะ แต่ว่าถ้าเอฟเฟกต์หายนี่ก็อาจจะแตกยกฝูงได้นะ ยังไงครับ จังหวะนี้เดินใส่เลยนะ เอาเอฟเฟกต์หายไปแล้วนะฮะ แต่ก็ยังเหยียบได้อยู่นะ เรียบร้อยครับผม โอ้โห ตอนนี้ฝั่งสีแดงได้เปรียบแบบเห็นๆเลยนะฮะ ในขณะที่ฝั่งสีม่วงนี่คือเสียเปรียบ นะครับ ผมว่าฝั่งสีม่วงนี่สร้าง unit ขึ้นมาเป็นฝูงใหญ่ขนาดไหนก็เสียเปรียบอยู่ดีนะฮะ เพราะว่าฝั่งสีแดงนี่ มี Gunwalker ที่จำนวนเยอะมากนะ แถมมีสนามพลังด้วยนะ มันก็คือ ทำหน้าที่เหมือน plasma shield ของ Protoss ในเกม StarCraft นั่นแหละนะฮะ ก็คือเป็นตัวรับ damage ก่อนนะ ก่อนที่ damage มันจะเข้าเลือดนะ แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ มาถึงแล้วนะ GG ครับผม จังหวะนี้ โอ้โห เข้าปะทะได้ เข้าปะทะไม่พอนะครับ เดินเหยียบอีกนะฮะ ผมไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห ไปนะครับฝั่งสีม่วง โอ้โห กดยอมแพ้นะ ขายสิ่งก่อสร้างทิ้งนะครับผม <laughs> สรุปคือแพ้เพราะว่า unit Gunwalker นะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณเอลเนียนฝั่งสีแดงนะครับผมโอ้โห สิ่งก่อสร้างประมาณนี้เลยนะทรัพยากรโอเคฝั่งสีแดงนี่นำแน่นอนอยู่แล้วครับชัดเจนสุดๆเลยนะฮะ สถิตินะมาดูนะฮะ unit โปรของฝั่งสีแดงเป็นผึ้งอสูร Bruiser นะแทนที่จะเป็น Gunwalker นะซึ่งก็ แสดงว่าเขาสร้าง Bruiser ขึ้นมาเยอะกว่านะส่วนฝั่งคุณสกิลโอสฝั่งสีม่วงนะฮะ เป็นหน่วยทหารติดจรวดนะอย่างที่เห็นนะ แต่คุณดูจำนวน unit นะอย่างเยอะเลยนะฝั่งสีม่วงนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็แพ้นะเพราะว่า จำนวนเยอะก็จริงนะแต่ว่าฝั่งสีแดงนี่แก้ทางได้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอจะเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ แต่นอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ